เสร็จแล้วรูปที่
เอ๊ะ
Tammy วาดอ่าโอเค
ตอนใช้โปรแกรม paint มากมีแฟมิลี่ เย้
อ่าน้อง Tammy ลองเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมา
ไหน
อ่าดูซิเข้าไปตรงไหน เวลาเปิดโปรแกรม Paint น่ะเข้าไปตรงไหนลูก ดูซิ อ่า เวลาเปิดโปรแกรม Paint นี่ต้องมาตรงนี้เห็นไหม มาตรงนี้เลยเมาส์เอาเมาส์มาคลิกอ่าเอาเมาส์มาคลิกเลยเห็นไหม
สีฟ้าฟ้าเหรอ
อ่าโอเค มีโปรแกรม Paint ไหมถ้าไม่มีก็เลื่อนลงมา
ลง
อ่า นี่ไงโปรแกรม Paint เจอแล้วเห็นไหมเนี่ยอ่าเอาเมาส์ไปคลิกเลย คลิกหนึ่งครั้ง อ่า คลิกมาหนึ่งครั้ง
แต่ว่าที่โรงเรียนหนูอะแต่ว่าที่โรงเรียนหนูหนูใช้คอมหนูหนึ่งจุดสองคอม
อืออ่า ได้ได้เหมือนกัน อ่าโอเค ตอนนี้เราได้พื้นที่หน้ากระดาษมาแล้วเห็นไหม อันนี้คือกระดาษนะเนี่ย กระดาษสามารถขยายได้โดยเอาเมาส์ไปคลิกตรงเนี้ย เอาเมาส์ไปวางตรงเนี้ย แล้วเราก็สามารถขยายกระดาษ